ขณะนี้พลตำรวจโทประจวบ วงศ์สุข ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานในพิธีได้เดินทางมาถึง กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า พระครูวรวัฒน์วิวรวรรณวิวัฒน์เจ้า ผู้พิพากษาอุทธรภาคห้าผู้บังคับการตำรวจอำเภอพร้าวหัวหน้าหน่วยงานตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ร่วมใจปลูกต้นพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาถวายความเคารพผู้ควบคุมแถวสั่งถวายความเคารพ ประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะทำความเคารพผู้คุมแถวสั่งมือลงสิ้นพิธีการครับบัดนี้ทุกภาคส่วนพร้อมแล้วในโอกาสนี้ผมขออนุญาต ลำดับต่อไปจะพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขวงศ์สุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานในพิธีได้ขึ้นสู่เวทีและพระฉายาลักษณ์สมเด็จ
จิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสา ถวายความเคารพ ยกอก ไม่ลง
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรักษ์พระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพุทธเจ้า พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุข พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าที่รัฐ และประชาชนจิตอาสาจังหวัดเชียงใหม่ ต่างปลื้มปิติและชื่นชมสมนัตเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาที่เวียนมาบรรจบขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยพระพัฒสวัสดิมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญสถิตเป็นมิ่งขวัญแห่งปวงประชาสถาพรตราบกาลนาน และในโอกาสนี้ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิข้าราชการและประชาชนจิตอาสา ได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาตามโครงการ จิตอาสาตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมใจปลูกต้นไม้หนึ่งล้านต้น เพื่อเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคี สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติ ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาสำเร็จตามวัตถุประสงค์ต่อไป
ครับชูมือขวากำหมัด สอง หนึ่งครับ ในการอำนวยความสะดวกให้กับท่านประธานในพิธี และก็หัวหน้าหน่วยงานผู้แทนหน่วยงานในการปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้มีการปลูกต้นไม้ให้ครบหนึ่งล้านต้นนะครับ ซึ่งเป็นโครง
ครับขออนุญาตชี้แจง ท่านที่สี่ ผู้แทนของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ถ้าเราไม่เสร็จเราไม่กลับนะครับ กับเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ ทางธนาคารก็ได้มีน้ำเย็นๆนะครับ คำเตือนก็คือพกไปด้วยครับเพราะแต่ย้อนกลับมาเนี่ย คงจะไม่สะดวกนะครับ รบกวนท่านไปหยิบน้ำที่เต็นท์ได้เลยนะครับ ที่ วันนี้สนองชัยชนะครับบอกว่าไม่หมดห้ามกลับนะครับ เราไปร่วมกันบันทึกภาพแล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็ปลูกจนเสร็จนะครับ ถ้าไม่เสร็จห้ามกลับอันนี้เป็น
ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรา แผ่นดินแห่งความไกล แต่เหมือนว่าหัวใจ ก็กว้างไกล อยู่เพื่อคอย จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่รอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไปพ่อยังงดงาม
แล้วก็บ่อน้ำท่อน้ำทั้งหมด ที่จะมาทำให้ ทำแปลงผักก็แม่โจ้ก็จะเอานักศึกษามาร่วมกับตำรวจเราช่วยกันทำแปลงเป็นงานให้เกียรตินักเรียนให้เกียรตินักศึกษา มีจาก ด้วยความร่วมมือทุกภาคส่วน แล้วพระพายอยู่ไหน พระพาอยู่ เลื่อนปีเลื่อนเดี๋ยวมันรุ่นปีเขาปี ดีแล้ว เดี๋ยวเนี่ยภายในเดือนเนี่ย นี่เราถ่ายถ่ายถ่ายรูป
เอานะครับหนึ่งสองสาม